ประธานที่เคยตั้งอยู่ตรงกลางโบสถ์ถูกปกคลุมไปด้วยเถาวัลย์และฝุ่นหนา รอบๆวัดมีความเงียบสงัดผิดปกติ ราวกับที่นี่ถูกตัดขาดจากโลกภายนอก ที่นี่เงียบเกินไปว่ะ ไม่มีเสียงนกเสียงสัตว์เลย พลัก หนึ่งในกลุ่มเอ่ยขึ้นพลางมองไปรอบๆด้วยความระแวง เฮ้ย อย่าพูดให้หลอนสิ แบงค์ เพื่อนอีกคนตอบติดตลก แม้ในใจเขาจะรู้สึกไม่ต่างกัน ขณะที่พวกเขากำลังสำรวจบริเวณวัด จู่ๆก็มีเสียงกระดิ่งลมดังแว่วมา ทั้งที่ไม่มีลมพัด และต้นไม้รอบๆก็ยังนิ่งสนิท ทุกคนหันมองหน้ากันเงียบ ก่อนจะหันไปมองที่มาของเสียง มันมาจากกุฏิเก่าหลังหนึ่งที่ยังคงตั้งอยู่ แม้จะทรุดโทรมแต่ยังไม่พังทลาย ลองเข้าไปดูไหม น้ำ เพื่อนผู้หญิงคนเดียวในกลุ่มถามขึ้นเสียงเบา ไม่มีใครตอบ แต่ทุกคนต่างรู้ว่าไม่มีใครอยากเป็นคนแรกที่เดินเข้าไป ทว่าในที่สุด ท็อป